ณบัดนี้เนี่ยคนนึกว่าจะคลี่คลายแล้วก็จบลงแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราดูจาก
ค่ะ
เจตนารมณ์ของแต่ละฝ่าย ความชอบไม่ชอบหรือความอยากของแต่ละฝ่ายเนี่ย มันจะทำให้ตัวแปรเนี่ยเต็มไปหมดเยอะแยะไปหมด ยิ่งเนิ่นช้าเท่าไหร่ยิ่งมีการเลื่อนเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งส่งสัญญาณที่ไม่ดีต่อประชาธิปไตยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ถามว่าสัญญาณไม่ดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ดีมากๆแล้วจากการที่8พรรคแตกกันแล้วก็กลายเป็นว่าจะได้เสียงให้เยอะเอาแค่ครึ่งหนึ่งของสภาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คงจะมีการปะปนไขว้ข้ามขั้วกันละ ยิ่งถ้าเกิดจะเอาชนะตามรัฐธรรมนูญที่เขาได้แทรกการสืบทอดอำนาจของเผด็จการเอาไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยแล้วความอยากฝ่ายก็
ค่ะ
อธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือทั้งสวทั้งพรรคการเมืองในอีกขั้วหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีใครชอบทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลครับแต่เขารู้ว่าถ้าสองพรรคนี้จับมือกันเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้เขาก็ต้องเลือกใครที่เขาคิดว่าสามารถที่จะ
ค่ะ
พูดคุยกันได้มากที่สุดซึ่งตัวเลือกก็แน่นอนว่าต้องไม่ใช่ก้าวไกล พอไม่ใช่ก้าวไกลเป็นเพื่อไทยเนี่ยก็คือต้องเกิดกระบวนการในการที่จะ ตั้งแง่สารพัดละในการที่จะทำให้สองคนเนี้ย เดินหน้าต่อไปไม่ได้ซึ่งก็เอาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นตัวแปรเพราะว่าเขาเขียนกลไกไว้แบบนั้นให้สวมาสามารถที่จะ มายุ่งเหยิงกับตัวแปรนี้ได้และก็เพื่อไทยก็เดินตามเกมที่เขาเขียนคือสวเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นนี้แล้วก็พูดตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านสวกิติศักดิ์ที่มาออกรายการกันเยอะๆๆๆทุกคนก็เห็นอยู่เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยบอกว่า ไม่เอาพิธาเพราะว่าไปติดสติ๊กเกอร์2เด็กมาเทศติดสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยก็บอกไม่เอาถ้าเกิดเป็น3คนของเพื่อไทยเพราะตอนนั้นน่ะขั้วมันชัดว่า2คนที่เขาจับกันนะครับก็ถ้าเป็น3คนของเพื่อไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังไงสวโหวตให้แน่นอนแล้วพูดแทนสวท่านอื่นด้วย ว่าทุกคนก็จะโหวตให้แบบนี้คือส่วนใหญ่จนชนะแหละโหวตจนผ่าน376แต่ว่าพอถึงเวลาที่
อืม ค่ะ
คุณพิธาไม่ได้ เขาขยับไปใหม่ละบอกว่า พรรคก้าวไกลยังไงเราก็ไม่เอา แล้วอ่ะตอนนั้นบอกพิธาบอกไม่ใช่ละตอนนี้คือพรรคก้าวไกล ก็อ่ะโอเคพรรคก้าวไกลไม่เอา
ค่ะ
เพื่อไทยก็ไปจัดการมาอีกจนกระทั่งพอกำลังจะไม่เอาพรรคก้าวไกลบอกมาอีกแล้วบอกว่า ตอนนี้ เพื่อไทยก็ไม่เอาไม่ใช่คุณ นายกไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยฟันธงเลยเป็นโหรเลยแล้วก็บอกว่า
อืม
ไม่เป็นคุณอนุทินก็เป็นพลเอกประวิตร
ค่ะ
ก็พูดแบบนี้พอถึงเวลาพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อไทยก็ทันทีเลยวันนั้นไป พอประกาศอย่างนี้ออกมาเนี่ยผมก็มันก็สองนัยยะหนึ่งก็คือบอกเลยว่าไม่เอากับสองก็คือเขียนเสือให้วัวกลัวว่า ถ้าเกิดยังไม่รีบตัดสินใจเนี่ยฉันจะทำแบบนี้นะเพื่อไทยก็ยังเล่นตามเกมเขาอยู่มันเป็นกลไกที่เราไปเล่น อยู่ในเทอมของเขาจริงๆผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าเป็น danger zone หรืออาจจะถึงขั้นเป็น killing zone ก็ได้ คืออันตรายมากๆแล้วก็จะกลายเป็นว่าอำนาจต่อรองอยู่ที่เขาเรื่อยๆในที่สุดเนี่ย ผมพูดนะถ้าเกิดในที่สุดเนี่ยเดินแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
พรรคการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยที่ไปรวมกับเขาเนี่ย แทบจะกลายเป็นหุ่นกระบอกโดนเชิดได้เลยเพราะว่าเขาสามารถจะคุมกลไกได้หมดทุกอย่าง ซึ่งไม่คุ้มเลยแล้วก็คนกองเชียร์ก็เชียร์ไปซึ่งผมมองว่า
ค่ะ อืม
เชียร์แบบนี้ไม่ได้มีผลดีอะไรเลย คือคนเชียร์ไปได้ร่วมรัฐบาลนะ คุณได้ตำแหน่งคุณได้เก้าอี้ แต่ว่าคนที่ต้องสูญเสียเนี่ยกลายเป็น คนคนเพียงไม่กี่คนแล้วเดิมพันมันสูงมากไงเราให้ข้อคิดในรูปแบบของมิตรจริงๆอ่ะของคนที่หวังดีจริงๆแล้วก็มองว่า ไปเชียร์ลักษณะเนี่ยแบบเอาเลยทุ่มสุดตัวเลยใส่เต็มที่เลยเนี่ยแล้วถึงเวลาผนังทองแดงกำแพงเหล็ก มันสลายไปหายไปเกินครึ่งอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันในอนาคตเลยว่าถ้าโดนหักหลังแล้วเนี่ยเราจะสามารถกลับมาอยู่ที่เดิมได้ เขาก็ใช้กลไกสวอย่างคุ้มค่าที่สุดอะแต่ว่าคุ้มกับเงินประชาชนหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ
เมื่อกี้ บอกว่าอะไรนะครับ
อ๋อถามว่าพรรคเพื่อไทยมีโอกาสที่จะโดนหักหลังไหมคะแบบนี้
ก็เอาอำนาจต่อรองไปไว้กับทางนู้นทั้งหมดนะครับอาจจะไม่ต้องทำถึงขั้นหักหลังเลยนะก็แค่
อืม
บิดพลิ้วอะไรบ้างเล็กน้อยก็สามารถจะทำได้แล้วครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยอะค่ะเขาโดนวางหมากแบบนี้โดนหักหลังแบบนี้จริงๆอะ เขาจะกลับมือพรรคก้าวไกลได้ไหมจะกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลได้ไหมคะ
เมื่อวานผมไปออกรายการแฉของคุณมดดำแล้วก็
อืม ค่ะ
มีคุณช่อไปออกด้วยของก้าวไกล
ค่ะ
เขา ก็ยังพูด ในทิศทางที่ผมว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับคือบอกว่า เหมือนแบบจะมา หย่ากันเลิกกันหอบผ้าหอบผ่อนใส่กล่องมาทิ้งหน้าบ้านฉันยังไม่ได้ทิ้งกล่องนะยังไม่ได้แกะกล่องนะยังอยู่ในกล่องเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเลยเพราะว่าเขาถือว่าเสียงของประชาชนต้องใหญ่กว่าความอยากของนักการเมือง
อืม ค่ะ คุณศิธาคะส่วนตัวคิดว่าจากสถานการณ์ตอนเนี้ยคิดว่าคุณทักษิณน่ะจะกลับมาวันที่10สิงหาไหมหรือว่าจะเลื่อน
ต้องเช็คจากข่าวครับเพราะมันเป็นการตัดสินใจ พอการตัดสินใจ
ค่ะ
วิเคราะห์จากสถานการณ์ผมก็ยังยืนยันว่ามันสุ่มเสี่ยงยิ่งเลื่อนเท่าไหร่เนี่ยยิ่งโอกาสลดลงไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลื่อนประชุมสภาเลื่อนอะไรด้วยเพราะการเลื่อนลักษณะนี้มันไม่ได้ถ้าใช้ในมุมของเราเรามองมันไม่ได้เป็นบวกครับแล้วก็
ค่ะ
คือหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเขาลงตัวแล้วเนี่ยเขาจะรีบจบ อย่างครั้งเนี้ยสมมติถ้าบอกว่าศาลยังไม่ชี้มาเลยว่า จะเลือก ได้เป็นถือว่าเป็นญัตติเลือกได้ครั้งเดียวหรือว่าสามารถจะซ้ำได้อะไรได้เนี่ย เขาก็ถ้าเกิดเขาจะรีบให้จบเขาก็จะบอกว่าอ้าวก็กรณีนี้ไม่ได้เสนอชื่อเดิมเป็นเสนอชื่ออีกคนนึงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือสามารถจะพูดได้หมดแหละแต่ว่าที่ถูกต้องคือต้องเลื่อนนะครับแต่ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดไปเลื่อนตามเนี้ย
ค่ะ
โอกาสที่มันจะพลิกหรือโอกาสที่อีกฝ่ายจะตั้งตัวแล้วก็มาคิดสละตะแล้วก็มามองว่าอ้าวในเมื่อแตกกันแล้วเนี่ยก็พอดีเลยเพราะจริงๆเนี่ย
อืม
timing ก็คือต้องแตกกันปั๊บอีก2วันเลือกเลย แต่ถ้าแตกกันแล้วยังมีต่อรองกันแบบนี้เนี่ย เขา ยึดอำนาจการต่อรองไว้ทั้งหมดเลยเนี่ยเหนื่อยมากครับ
ค่ะ
รัฐบาลเพื่อตั้งได้ไหม
อืมค่ะ
ตั้ง ผมว่า ตั้งได้จริงๆอะตั้งได้แน่นอนอยู่แล้วแม้กระทั่งกลับมารวมกับ ก้าวไกลเนี่ยก็ยังสามารถตั้งรัฐบาลเป็นเพื่อไทยได้เพราะว่าดูกลไกแล้วเนี่ยก้าวไกลเขาเสนอชื่อนายกคนเดียวถ้าเกิด
ค่ะ
มีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ไม่สามารถเสนอชื่ออื่นได้แล้วในนายกแบบที่ในบัญชีรายชื่อนะครับเพราะว่าต้องมีการเลือกตั้งถึงจะยัดเข้าไปในบัญชีรายชื่อได้ใหม่
อืม
ก็น้ำหนักก็จะไปตกที่เพื่อไทยอยู่แล้วแต่กลไกที่เขาเลือกเนี่ยมัน high risk high return คือเสี่ยงมากแต่ว่าถ้ากลับมาก็อาจจะได้ high return แต่ว่าคิดสละตะแล้ว high return กับการที่ทำแบบชัวร์เนี่ยมันต่างกันนิดเดียวก็คือเขาอยู่ในอำนาจไม่เกิน10เดือนก็ต้องออกซึ่งรับรองว่าอยู่ไม่เต็ม10เดือนถ้าจับมือกับก้าวไกลดีๆครับ
ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ